ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ที แอนด์ท๊อป ซาวด์เอ็นจิเนีย นครสวรรค์นะครับผม วันนี้เราก็จะอยู่ในรถนะครับ FORTUNER สองพันสิบหก นะครับผม หรือว่ารุ่นปัจจุบันนั่นเองนะฮะ เราก็จะ นำเสนอนะครับตัวจอ Android นะครับ ยี่ห้อ KNACK นะครับผม ตัวนี้ลูกค้าใช้ กล้องถอยหลังเดิมคู่ตัว นะฮะ ได้เลยนะครับ ขนาดไซส์จอ เก้า นิ้วครับ เป็นจอ ไอ พี เอส นะครับ ภาพคมชัดเคลียร์ใสนะครับ ตัวนี้ภาพสวยเสียงดีนะครับ ต้อง KNACK กับดีคาเท่านั้นนะครับผมนะฮะ ณ ปัจจุบันนี้ก็จะมีตัวสเปคไปถึงแปด core นะครับ แรมสี่ หกสิบสี่ นะครับผม มี อี คิว ปรับแต่งเสียงให้เรียบร้อยเลยนะครับผม ตัวนี้เราก็นะครับ แชร์อินเทอร์เน็ตหรือว่าแชร์ hotspot เนี่ยเรียบร้อยแล้ว เราก็เลือกเล่นแอปพลิเคชันที่เราชื่นชอบเนี่ยได้เลยนะครับ ได้เหมือนมือถือครับไม่ง่าย เอ้ยไม่ยากครับไม่ยากโทษทีไม่ยากครับ เราก็สามารถใช้คำสั่งเสียงได้นะครับ ฟังเพลงออนไลน์ นะฮะก็ประมวลผลเร็วนะครับ รุ่นนี้นะครับ ประมวลผลเร็วนะฮะ แล้วก็จะมี Play Store นะครับ ที่เราใช้คำสั่งเสียง ไลน์ ที วี นะ ประมาณนี้ประมวลผลเรียบร้อย ส่วน control พวงมาลัยพวกนี้นะครับ ฟังก์ชันนะครับใช้งานได้เหมือนเดิม นะฮะเพิ่มเสียงลดเสียงตัวนี้ทำงานได้ปกตินะครับผม นะฮะแล้วก็จะมีแผนที่นำทางนะครับ ใช้คำสั่งเสียงได้นะครับ อันนี้ก็เหมือน Google Map นะครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วครับ แล้วก็จะมีแอปพลิเคชันเอ่อมีฟังก์ชันนะครับ เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะเป็นตัวแบ่งเล่นพร้อมกันได้สองแอปด้วยกัน ก็คือเอ่อฝั่งหนึ่งผมเลือกเล่นเนี่ยเป็น Youtube อีกฝั่งหนึ่งผมเล่นเป็นแผนที่นำทางแล้วกันนะครับ ง่ายดี นะฮะก็ฝั่งนี้ก็ เลือกเล่นได้เลยนะครับ สมมุติว่าเราเล่นไปด้วยพร้อมกันนะครับฝั่งนี้ก็นำทางไปเลย นะครับ การเคลียร์แอปนะครับ ล้างทั้งหมดก็ได้นะครับ เคลียร์ทีเดียวนะครับผม โหมดกล้องถอยนะครับ ใช้งานได้ คมชัดนะครับ นะฮะ ก็ ทีวีออนไลน์ก็เล่นได้ตามปกตินะครับ ผมมี ยู เอส บี ให้สองพอร์ตนะครับ อีกพอร์ตหนึ่งเนี่ยผมเลือกไว้ตำแหน่งเดิมนะครับ ใช้ตำแหน่งเดิมได้เลย อีกพอร์ตหนึ่งผมนะครับ เลือกไว้นะครับ ตำแหน่ง ในเกะใส่ในเกะใส่ของนะครับ ในช่องใส่ของนั่นเอง นะครับ ผมมาแล้วนะครับทีวีออนไลน์นะครับ ก็เลือกเล่นได้เลยนะครับ โอเค ท่านใดที่สนใจผลงานดีๆแบบนี้นะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้เป็นจอเอ่อพรีเมียมเลยนะครับ เป็นหน้ากาก ตรงรุ่นนะครับ มาจบเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ เป็นถ้าเป็นจอ Android ก็ต้องแนะนำเป็น ดีคากับ KNACK นะครับผมตัวนี้นะฮะ รถรุ่นอื่นๆก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมแล้วก็ลาไปก่อน ครับผมครับ สวัสดีครับ